กองกำลังผาเมืองจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ชุมชนศรีลานนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาส วันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2567 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ถึงเวลา 11 นาฬิกาพลตรีกิดากร จันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 มอบหมายให้พันนอกมีชัย นิลศาสตร์ รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเป็นผู้แทนหน่วยนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาพระราชทาน จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยการพัฒนาพื้นที่เก็บสิ่งปฏิกูล และขยะมูลฝอย พร้อมทั้งทำความสะอาดชำระล้างพื้นผิวถนนภายในชุมชนศรีลานนา เนื่องจากได้รับผลกระจากเหตุอุทกภัย เมื่อวันที่ 5-6 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาณชุมชนศรีลานนาตำบลป่าตัน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คนผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีกองกำลังผาเมือง โดยกองบังคับการผาดงองหน่วยเฉพาะกิจ ชัยยานุภาพจัดชุดจิตอาสาของหน่วยร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน ในพื้นที่บ้านห้วยเป้าตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณรอบพระธาตุดอยปานตากและศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แสดงถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2567 ณ พระธาตุดอยปันตากบ้านห้วยเป้าตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 100 คน กองกำลังผาเมืองร่วมกิจกรรมทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งถนนสายพหลโยธิน ตั้งแต่บริเวณหน้าด่านพรมแดนถาวรแม่สายแห่งที่ 1 อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีกองกำลังผาเมือง โดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน 313 กองกำลังผาเมืองร่วมกับจังหวัดเชียงราย ปภ.เชียงราย อำเภอแม่สาย เทศบาลตำบลแม่สาย ร้อยอสจังหวัดชัยภูมิและ 100 อส อำเภอแม่สายเข้าร่วมกิจกรรมทำความสะอาด Big Cleaning ถนนสายพหลโยธิน ตั้งแต่บริเวณหน้าด่านพรมแดนถาวรแม่สายแห่งที่ 1 ถึงแยกถนนเมืองแดงบ้านเกาะทรายหมู่ 7 อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยมีนายประสงค์ล่าอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นผู้ควบคุมมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 60 คน